รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนำคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหน้าต่างตะวันตกนะคะ ซึ่งรายการในวันนี้ค่ะ เรานำคุณผู้ชมมาพบกับข้าว เรียกว่าเป็นอาหารหลักของเราคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะคะ ที่สำคัญค่ะ ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันนะคะในเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้ผลิตพันธุ์เม็ดข้าวพันธุ์ดีนั่นเองนะคะ เร็วๆนี้นะคะในวันที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ที่จังหวัดชัยนาทโอ้โหเรียกว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการจัดงานเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีที่หนึ่งของเมืองไทยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วก็ผู้ที่อยู่ผู้ที่สนใจในเรื่องของข้าวพันธุ์ดีแล้วก็พลาดไม่ได้เลยทีเดียว เรามีผู้ร่วมรายการ สาม ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกค่ะแม้วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านพ่อเมืองชัยนาทนะคะ ท่านผู้ว่าจำลองโพสุขค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะ ส่วนสุภาพสตรีท่านที่สองค่ะ เรียกว่าโอ้อายุยังน้อยแต่เก่งมากๆเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือคุณอนุภาปัญญาดิลกค่ะ เธอเป็นเธอเป็นตัวแทนจากชมรมผู้ประกอบการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดชัยนาทนั่นเองนะคะ ส่วนท่านที่สามนะคะเป็นสุภาพบุรุษค่ะ นั่นก็คือคุณสำรวมตาลหลุมข้าวนะคะแหมนามสกุลท่านก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าทำงานเกี่ยวกับข้าวจริงๆค่ะ ท่านเป็นประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและตำบลท่าชัยที่มีชื่อเสียงของจังหวัดชัยนาทและก็ของประเทศไทยนั่นเอง สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทั้งสามท่านใส่เสื้อผ้าที่สดใสมากๆนะคะ ไปที่ท่านผู้ว่าก่อนดีกว่าค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
ครับ
สำหรับการจัดงานเมล็ดข้าวพันธุ์ดีที่หนึ่งของเมืองไทย เอ๊ะงานนี้นี่เคยจัดมาก่อนหรือเปล่า แล้วเมล็ดข้าวพันธุ์ดีที่หนึ่งของเมืองไทยทำไมต้องอยู่ชัยนาทคะ
ครับ ก็เรียน <coughs> อย่างนี้นะครับว่าจังหวัดชัยนาทเนี่ยเราเราไม่ค่อยได้เป็นข่าวเรื่องเรื่องของเมล็ดพันธุ์เท่าไหร่รู้แต่
ใช่จะได้ยินแต่ส้มโอส้มโออะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นะในในคำขวัญเราก็ไม่มีเรื่องของข้าวนะครับ
อืม
มีแต่ส้มโอ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยังเป็นอันซีนอยู่ก็คือว่าจังหวัดชัยนาทของเราเนี่ยนะครับเป็นแหล่งผลิตข้าว สำคัญแหล่งหนึ่งนะครับในลุ่มลุ่มเจ้าพระยา และวิเคราะห์เจาะลึกลงไปก็คือว่าเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว แหล่งใหญ่
เมล็ด
ที่สุด
แหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่หมายถึงว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะต้องจำจ่ายแจกให้กับเกษตรกรไปปลูก
แหล่งหนึ่ง เอา เป็นข้าวปลูกถูกต้อง ครับ ครับ
โอ้
คือชัยนาทเนี่ยมีพื้นที่ประมาณปลูกข้าวประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านไร่
โห
นะครับแล้วก็ในจำนวนนี้เราเกษตรกรชาวชัยนาทของเราเนี่ยนะครับก็ปลูก
ค่ะ
ข้าวเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะจำหน่ายจ่ายแจกในจังหวัด แล้วก็ส่งออกด้วยส่งออกไป
อืม อืม
ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้
แต่มีชื่อมากค่ะท่านผู้ว่ามีชื่อจริงๆไปไหนก็ได้ยินแต่ข้าวพันธุ์ชัยนาท
ครับ ถูกต้อง
มาจากที่นี่เลย
ถูกต้องครับ
อืม
เราทำมานานแล้วแล้วก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่เมื่อประมาณสักสิบปีย้อนหลังไปเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ได้มีการพัฒนาขึ้นมาโดยลำดับนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเองเขาทำโดยลำพังตอนนี้ก็มีกลุ่มนะครับวันนี้ประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือตำบลท่าชัยสองตำบลนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับอันนี้เขาก็ช่วยเหลือตัวเองนะครับพัฒนาขีดความสามารถในการผลิตคุณภาพนะครับแล้วก็ราคากลไกการตลาดต่างๆก็ทำกันมาโดยลำพัง
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วก็มีทางราชการเนี่ยโดยเฉพาะทางจังหวัดก็เข้าไปหนุนเสริมนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่สมัยอดีตผู้ว่าการจังหวัดท่านวิชัยศรีขวัญขออนุญาตเอ่ยนามท่านสักนิดหนึ่งนะครับก็ได้ได้สนับสนุนกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของตำบลนางลือและตำบลท่าชัยนะครับขณะนี้ก็มีสมาชิกอยู่จำนวน
ค่ะค่ะ อืม
หลายร้อยครัวเรือนนะครับเดี๋ยวท่านประธานกลุ่มจะได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าภาพโดยรวมก็เรียนท่านผู้ชมรายการนะครับว่าความต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพได้มาตรฐานของกรมการข้าวนะก็ยังยังมีมากกว่าที่เราผลิตได้นะครับโดยเฉพาะในจังหวัดชัยนาทของเราเอง
ผลิตได้ประมาณเท่าไหร่คะต่อปีอะค่ะ
ก็เฉพาะในจังหวัดชัยนาทของเราเองเนี่ยนะครับก็ผมเชื่อว่าไม่น้อยกว่า สองหมื่น ตันนะครับ
แต่ต้องการปีหนึ่งเนี่ยเป็นล้านหรือเปล่าคะสำหรับภาพรวมทั้งประเทศ
ก็ ผมผมเชื่อว่าเกินกว่าเป็นหลักแสนตันนะครับทั้งหมดนะครั้บเพราะว่าเราไม่ได้ป้อนแค่
โอ ค่ะ
เกษตรกรในจังหวัดเท่านั้นนะครับอย่างที่เรียนนะเนี่ยนะครับว่าเราส่งไปทั้งทางอีสานก็เยอะ
ค่ะ อื
ทางเหนือก็มี
ม ค่ะ
ภาคกลางเองก็มีภาคใต้ก็ไม่ไม่ใช่น้อยนะครับเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ต่างๆที่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็ก็อยู่ที่ชัยนาท
อืม ค่ะ อืม ข้าวชัยนาทนี่ดังมากจริงๆ
นะ ต้องครับเพราะนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจที่
แต่เราก็ค่ะ
เอ่อเราจะ ทำการ ตลาด
ค่ะ
นะทำการขยาย แหล่งผลิต ทั้งทั้งในเชิงคือพูดง่ายว่าเราทำงานทั้งในเชิงของปริมาณ
ค่ะ
นะตอนนี้ เราเป็นแหล่ง supply นะครับเป็นซัพพลายเออร์ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวป้อนตลาด
อืม ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะโอ
ถูกต้องครับ นะเรื่องของคุณภาพ
้ ค่ะ
นะก็สำคัญยิ่งยวดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการตลาดเรื่องราคา
ค่ะ
นะที่จะเป็นธรรมให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้มีการหนุนเสริมจากหลายหน่วยงานนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
ค่ะ
ก็ได้ มอบรางวัลให้จังหวัดชัยนาทของเราเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นรางวัลครับเมืองเกษตรสร้างสรรค์ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าว
อืมที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ ค่ะ
นะซึ่งซึ่งมีอยู่สิบแห่งด้วยกันในประเทศนะครับที่เป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ค่ะ
นะครับทางกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ก็ ทุกฝ่ายก็มาช่วยกันพัฒนาในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดชัยนาทนะครับวันที่สิบสาม
ค่ะ
สิบสี่เนี่ยก็จะมีกิจกรรม หลายเรื่องหลายอย่างนะครับหลากหลายทั้งในเรื่องของความรู้การให้ความรู้
ค่ะ
เรื่องของ การตลาด นะครับแล้วก็เรื่องของ การประกวดประขันอะไรกันต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวรายละเอียด
ค่ะ
ทาง ประธานชมรมนะครับทาง
ค่ะ
คุณอนุภาจะได้ชี้แจงต่อ
คือเรียกว่านี่คือที่มาที่ไป
ท่านผู้ชม ถูกต้อง
ของการจัดงานเมล็ดข้าวพันธุ์ดีที่หนึ่งของเมืองไทย ให้ชาว ให้ชาวไทยแล้วก็ชาวโลกได้รู้ว่าที่นี่มีดีขนาดนี้
ครับ ถูกต้องครับ
อืม ค่ะ น่าสนใจวันที่เท่าไหร่นะคะ
วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายนนะครับที่บริเวณ
ค่ะ
แหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
อืม
ตำบลนางลือกับตำบลท่าชัยสองตำบลนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองชัยนาทอยู่ติดกันอยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณสัก
ค่ะ อืม
สิบกิโลเมตร
อ๋อ ไม่ไกลเลย
นะครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ บอก เอ่อ ได้ข่าวว่าข้าวนี่จะหอมมากเลย
ครับ นี่เป็นตรงนี้เป็น
นั่งตรงนี้ได้กลิ่นนะคะ
ครับอันนี้เป็นข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิก็มีนะครับที่ชัยนาทอยู่ที่
อืม
พื้นที่อำเภอหนองมะโมง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยทาง
เรามาคุยกับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านข้าวอย่างแท้จริงก่อน
ทั้งสองท่าน ครับ
ไปที่สุภาพสตรีก่อนนะคะ สุภาพสตรีชุดสีชมพูวันนี้โหงดงามมากเลย เธออายุน้อยมากค่ะคุณผู้ชมคะ แต่ในเรื่องของความเชี่ยวชาญของข้าวนี่พอเราคุยกันนอกรอบแล้วรู้สึกว่าคุณอนุภาหรือว่าน้องมวย
น้องม่วย
น้องมวยเก่งมากเลยนะคะ
ค่ะ
น้องมวยคะ ตอนนี้น้องมวยเนี่ยเป็นตัวแทนชมรมหรือว่าเป็นประธานชมรมนะคะ
เป็นประธานค่ะ
เป็นประธานชมรมด้วย
ค่ะ
ผู้ประกอบการผลิตและก็จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดชัยนาท
จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวของจังหวัดชัยนาท เป็นจังหวัดแรกที่ได้จัดตั้งเป็นชมรม ต้องต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าจำลองโหสุขที่ให้การสนับสนุนเลยในเรื่องนี้
อืม ค่ะ
เพราะว่าเคยเคยมีปัญหาเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวว่าเรื่องเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวเสียออกไปไปตามจังหวัดต่างๆก็คิดว่าเป็นจังหวัดชัยนาทคือทางนี้ผู้ประกอบการเอากลับมาคุยกันว่าไม่ได้แล้วนะ
อืม อืม
เราเสียชื่อจากทางนั้น เราจะหาวิธีแก้ยังไง กลับมาคุยกับผู้ประกอบการ เราจะช่วยกันยังไง เราต้องรวมกลุ่ม เราต้องคุยกัน
อืม
ทั้งเรื่องคุณภาพ ทั้งเรื่องราคา ทั้งเชิงปริมาณ อย่าแข่งกันซื้อ อย่าแข่งกันขาย ให้ช่วยกันทำกันขึ้นมา แล้วฝึกอบรม ฝึกกันดูเมล็ดพันธุ์ข้าว แยกแบบต้น ทั้งต้น ทั้งเมล็ด
ค่ะ
ทั้งสี อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วย ช่วยกันทำ แล้วก็ช่วยกันขาย
ค่ะ อืม
ช่วยกันขาย ช่วยกันซื้อ ช่วยกันขาย แล้วเรื่องราคา เราอย่าดันกัน
ค่ะ
อย่าดันกันซื้ออย่าดันกันขาย
แล้วเขาเข้าใจเหรอคะ
เข้าใจค่ะ
อืม
จังเป็น
น่ารักเนาะ
คือพี่ พี่ คือจะขายกันในแนวพี่น้อง พี่ป้าน้าอา
ค่ะ
นับถือกันแบบนั้นเราจะไม่ได้นับไม่
อ๋อ
เรา เราจะไม่ได้นับกันเป็นคู่แข่ง เราจะนับกันว่าเรา
อืม
อือฮึ
เป็นพี่น้องกัน เราต้องช่วยกันซื้อ เราช่วยกันขาย
แล้วก่อนหน้านี้เกิดปัญหาเหรอคะว่ามีการแข่งแย่งที่จะขายกัน
ใช่ค่ะ เกิดปัญหา แล้วทีนี้ก็เลยเห็นว่าท่าน ท่าน ท่านผู้ว่าเนี่ย คือคุยกับท่านตลอดว่าเอ๊ะ
อืม
ตอนเนี้ยพอหนูจะออกประชุมตลอด ก็คุยว่ามีปัญหาด้านนี้แล้วนะ จังหวัด จังหวัดอื่นตีเราแล้วนะ มีปัญหานะข้าวไป เพราะว่าบางร้านเขาไม่ได้จดทะเบียน ไม่ได้ขึ้นทะเบียน แต่อย่างเราจดทะเบียนไป
ค่ะ
แต่เสียชื่อกับ
เออ
กับเราด้วย พวกเราต้องยอมไม่ได้
อืม
เราต้องขึ้นทะเบียนตั้งมาเป็นชมรมกัน แล้วช่วยกัน เราต้องช่วยกันแล้ว
อืม
เพราะไม่งั้น
ค่ะ
เพราะไม่งั้นข้าวเรามีคุณภาพ
อืม
แต่ชื่อเราเสียออกไปว่าไม่มีคุณภาพอย่างเงี้ย คือเรายอมกันไม่ได้แล้ว เราต้องคุยกัน
อืม เรื่องนี้ยอมกันไม่ได้จริงๆค่ะท่านผู้ว่า
<laughs> เรายอม
ของดีมีแล้วจะไปเสียชื่อได้
ใช่
ครับ
ยังไงใช่ไหมค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า เพราะว่าคือเขาเอ่ยนามมาเลยว่า จังหวัดนี้นะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ คือจังหวัดนี้นะที่
อืม
ที่ทำบอก คือเขาหาคนมาว่าจังหวัดนี้คือจังหวัดชัยนาทยอมกันไม่ได้ เรากลับมาคุยกันกลุ่ม
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยตั้งกลุ่มกันขึ้นมา เราคุยกันว่าที่เราตั้งกลุ่มกันมา เราไม่ใช่เพื่อจะมาเรียกผลประโยชน์ แต่เราช่วยกันขาย ช่วยกันซื้อในเรื่องราคาขายราคาซื้อ
อืม
แล้วราคาจะยุติธรรม จะไม่สูงเกินไป
ค่ะ
จะไม่แพงเกินไป แล้วข้าวจะได้คุณภาพทุกเมล็ด
อืม โอ้โฮ อย่างที่เห็นด้านหน้าของเราทุกคนเนี่ย มีเรียกว่าเป็นข้าวคุณภาพจากชัยนาทจริงๆ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่แค่ที่นี่นะ ที่ชัยนาทเองก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เพราะว่าทาง ทางกรมส่งเสริม กรมเกษตร ศูนย์วิจัย กรมการข้าวช่วยส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ
หาเมล็ดพันธุ์ดีมาให้ทางชมรม
อืม
เพราะเราจัดตั้งกลุ่มปุ๊บ เราจะได้โควต้า
ค่ะ
ถ้าเราเป็นเหมือน เหมือนเป็นแม่ค้าเงี้ย เราก็จะไปแย่ง แย่ง แย่งกันซื้อ แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้เมล็ดพันธุ์น้อย
อืม
เราเอ๊ะ ใครจะรับ รับ รับโควต้าตรงนี้ไปปลูกแล้วเราก็แบ่งให้แม่ค้า
ค่ะ
ถ้าสมมติเมล็ดพันธุ์ไม่พอ เราหาสักเจ้าหนึ่งปลูกให้เรา
อืม ค่ะ
ปลูกให้เราเลย แล้วทีเนี้ยเมล็ดพันธุ์นี้เกี่ยวเข้ามา เราก็แบ่งแม่ค้าด้วยกัน ทีเนี้ยคือเราไม่ต้องมาแย่งกัน
อืม
เราช่วยกัน ช่วยกันคิด ช่วยแก้ปัญหา
ตั้งชมรมมานานหรือยังคะ
ชมรมนี่คือคิดมา สองสาม ปีอย่างที่ท่าน ท่านผู้ว่าบอก
ค่ะ
แต่ว่าหนูจัดตั้งมาเมื่อ เมื่อ แปด มิถุนาปีที่แล้วค่ะเมื่อปี
อืม
ห้าสี่ที่ ที่ ที่ ที่ขึ้นมาเป็น เป็นจริงๆจังๆอะไรขึ้นมาที่รวมกลุ่มกันขึ้นมา
ค่ะ
ตอนแรกก็มีแค่ ยี่สิบเจ็ด ร้านค้าที่คุยกัน แต่ณตอนนี้มี เจ็ดสิบ ร้านค้าที่เข้ามาคุยกันเพราะว่าเราคุยกันแบบพี่น้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้คุยกันแบบคู่ค้า
พอใจไหมคะกับผลการดำเนินงาน
พอใจค่ะ เพราะว่าเมื่อวันที่ สาม กุมภาที่ผ่านมาเมื่อ เมื่อ เมื่อ เมื่อต้นปีก็ได้จัดงานก็ได้ สี่สิบหก ร้านค้ามาจัดงาน
อืม
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จนี่คือ มีคนสนใจเยอะหรือว่ายังไงคะ
คือ เป็นพันค่ะ จัดงาน
ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าว
ใช่ค่ะ เยอะขายดีมากค่ะ ขายหมดตอนนี้ในโกดังหมดเกลี้ยงเลย
อ๋อ จริง ๆ แล้วทุกวันนี้ก็ไม่พอไม่ใช่เหรอคะ
ไม่พออยู่แล้วค่ะ
แต่ทีนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ให้
ใช่ค่ะ
เอ่อ คนไทยได้รู้จักเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีที่นี่มากขึ้น
เพราะว่าคือจะเน้นเลยว่าในเมื่อเราเข้ากลุ่มแล้ว เราได้เมล็ดพันธุ์ดีมา เราจะต้องไปตรวจมาตรฐานด้วย
อืม
ตรวจมาตรฐานว่าเรามีเม็ดแดงเท่าไหร่เพื่อว่าสินค้าออกไป แล้วคนไปตรวจเอาสินเอาใบมายันกัน
ค่ะ
อ่าเราได้ผ่านการตรวจรับรองเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็จะถ่ายรูปว่าได้คนนี้ร้านนี้เอาพันธุ์นี้ไปทำจริงนะ
อืม
ไปลงแปลงนี้จริงนะ
อื
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ม ค่ะๆอืม
คือจะทำแบบนั้น
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านน่ะ ไม่ ยังไม่เคยไปที่ชัยนาท แต่ว่าสนใจในเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีเนี่ย
ค่ะ
จะติดต่อไปก็ได้
ได้ค่ะ
ถูกไหมคะ หมายเลขโทรศัพท์บอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
<chuckles> ของน้อง น้องมุ้ยเอง
ของหนูเองค่ะ คุยได้ค่ะ
คุยได้
คือสามารถมาคุยไม่เราเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมาซื้อข้าวเราเจ้าเดียว
อืม
แต่โทรมาถามเราได้ว่าข้าวแต่ละพันธุ์เพาะปลูกยังไงใช้ยังไง
ค่ะ ค่ะ บอกได้ไหมคะ เบอร์โทรศัพท์อะไร
ได้ค่ะ ศูนย์แปดสี่
ค่ะ ศูนย์แปดสี่ นะคะ
แปดหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่ง
สองห้าหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด ศูนย์แปดสี่
ค่ะ
แปดหนึ่งหนึ่ง สองห้าหกเจ็ดเป็นเบอร์ตรงของน้องมุ้ยเอง
ค่ะ ค่ะ
ปรึกษาได้อะไรได้ทุกอย่างอืม
คุยได้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาซื้อหรือว่าจะต้องวิ่งมา
ค่ะ
คือโทรมาถามเราได้ว่าข้าวพันธุ์นี้อายุเท่าไหร่
ค่ะ
ต้นเป็นแบบไหนใช้ปุ๋ยอะไรอะไรยังไง
ค่ะ ได้ข่าวว่าเชี่ยวชาญมากในเรื่องของข้าว แม้แต่เห็นข้าวเม็ดนึงนะรู้เลยว่าพันธุ์อะไร
ค่ะ แล้ว
ถามเรื่องข้าวนะคะ เห็นเธอหน้าตาสดใสแบบนี้นะคะ คุยเรื่องข้าวค่ะ <chuckles> ค่ะ ไปที่สุภาพบุรุษบ้างคุณสำรวมนะคะ แต่วันนี้เรียบร้อยมากเลยนะ เป็นชายหนุ่มที่เงียบมากเลยค่ะ เป็นประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เพราะฉะนั้นต้องเอ่อทราบข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นอย่างดีนั่นเอง ทำไมต้องเป็นตำบลนางลือแล้วก็ตำบลท่าชัยอะคะ
ครับในตรงนี้ก็ขอบอกกับผู้ชมรายการนะครับว่า ข้าวพันธุ์ดีที่หนึ่งเมืองไทยนั้นนะครับ ในตำบลนางลือและท่าชัยนะครับก่อนที่จะมาเป็นข้าวพันธุ์ดีที่หนึ่งในประเทศไทยนั้นนะครับก็ต้องเรียนรู้จากในส่วนราชการนะครับมาก่อนนั่น
ค่ะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ที่สี่ชัยนาทนะครับก็ได้นำความรู้นะครับมาให้กับเกษตรกรสองตำบลตำบลนางลือและตำบลท่าชัยนะครับในด้านการทำแปลงนะครับตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็ถึงปัจจุบันนี้ก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
นะครับก็ ระยะเวลาที่ทำกับในส่วนราชการก็ สามสิบสาม ปีนะครับแล้วก็พอดีนะครับในส่วนราชการนั้นจะมีแผนการซื้อนะครับ
ค่ะ
พอดีผมในฐานะที่ทำกับในส่วนราชการข้าวที่เหลือนั้นก็ไม่รู้จะไปจำหน่ายที่ไหนนะครับก็มารวมกลุ่มกันนะครับก็บรรจุ
ค่ะ อืม
ถุงขาวขายในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
นะครับ ครับ สี่สิบหก
ก็เก้าปี เก้าปี
ครับ
อืม
ในส่วนข้าวที่เหลือนั้นก็บรรจุที่ส่วนที่เหลือจากส่วนราชการ ก็เข้าระดมหุ้นกันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ในช่วงนั้นก็มีไม่กี่ท่าน ห้า บหก คนด้วยกันในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เข้าร่วมจัดโครงการนี้ พอดีข้าวก็ จำหน่ายได้ดีมากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสิบหก แล้วก็มีการปันผลให้ ในปีนั้นนะครับก็ในส่วนราชการของส่วนเมล็ดพันธุ์ที่สี่นะครับก็ได้นำมาพูดคุยกับในส่วนตัวของผมเองนะครับ ในตรงนี้ก็หมายความว่าข้าวที่จะส่งไปกับในตำบลและต่างจังหวัดนั้นไม่เพียงพอ เพราะว่าในส่วนราชการนั้นนะครับ ก็มีแผนการที่วางปลูกและการจำหน่ายอยู่แล้วแต่ว่าข้าวก็ยังไม่พอนะครับ
อืม
ก็ มาทำโครงการนะครับผู้ว่า ซี โอ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ก็ขอโครงการไปพอดีนะครับ อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวไปว่าผู้ผู้ว่าวิชัยศรีขวัญนะครับ ผมเองก็นำเสนอให้กับท่านว่าความต้องการของข้าวในตำบลหนึ่งและท่าชัยที่จะทำไปส่งเป็นข้าวพันธุ์ดีนั้นยังไม่เพียงพอครับ ก็เขียนโครงการไปให้ กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดในปีนั้น ท่านก็จัดสรรงบประมาณมาให้ ยี่สิบ ล้านบาท
อืม
นะครับ ยี่สิบ ล้านบาทนั้นในช่วงปี สี่แปด ก็ได้ลงมือลงทำนะครับ
ค่ะ
ได้ลงทำโครงการโรงงานนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบ ล้านได้แล้วเสร็จปีนั้นนะครับ มาถึงปัจจุบันนี้ที่กลุ่มของผมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ยอดขายที่ในช่วงนั้นก็ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ล้าน
ค่ะ
นะครับ แล้วแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ทั้งหมด ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีการปันผลให้กับ ผู้ถือหุ้นในกลุ่ม แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็มีคืนกำไรให้กับผู้ทำแปลงอีกส่วนหนึ่ง
อื
นะครับ
ม
เกียร์ละ ยี่สิบ บาท
ค่ะ
นะครับ
ผู้ถือหุ้นเยอะไหมคะตอนนี้
ทั้งหมด สองร้อยสิบสอง คนด้วยกัน
ค่ะ หุ้นละเท่าไหร่เอ่ย
หุ้นละ หนึ่งร้อย บาท แต่ผมกำหนดไว้ตั้งแต่ สิบ หุ้นขึ้นไปจนถึงสองร้อย
ค่ะ
หุ้นก็ สองหมื่น บาทนะครับ ตั้งแต่ พัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับ ในการวางหุ้นนะครับ แต่ทุกปีนั้นทุกปีมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมก็ปันผลให้ ร้อยละสิบสาม บาทต่อปี
คือคือสมาชิกก็จะได้ปันผลด้วย
ได้ปันผลด้วย
และสิ่งที่สมาชิกได้รับคือ
เกษตรกรที่ทำแปลงข้าวกับกลุ่มนะครับ
ราคา ค่ะ
ที่ทำแปลงข้าวกับกลุ่มก็คือให้ ยี่สิบ ราคาก็จะสูงกับพ่อผู้ประกอบการ อีกส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมจะซื้อในราคาถ้าเป็นข้าวปักดำผมก็แพงกับข้าวที่ข้าวหวานอีก
อืม
นะครับ ซื้อสองราคา
ข้าวนาดำ
ข้าวปักดำคือนาดำ
นาหวาน นาดำนั้นได้ราคาสูงกว่าอีก
นาดำ
นาดำนั้นผมจะซื้อสูงกว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นข้าวนาหวานนั้นผมจะซื้อต่ำกว่า
สูงกว่า
มันต่างกันเหรอคะ
เพราะด้านคุณภาพและการตรงนี้จะดีกว่า
ความบริสุทธิ์
ความบริสุทธิ์นั้น
อ๋อ
ข้าวดำจะดีกว่า นะครับ และข้าวหวานนั้นการตรวจอะไรก็ยากหน่อยหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ
ท่านผู้ว่าคะฟังดูแล้วเนี่ยโอ้โหแต่ในแต่ละปีเนี่ยนะคะ
ครับ <coughs> ครับ
รายได้จากการ ส่งออกเนี่ยต้องเยอะแน่ๆเลยในส่วนของจังหวัดชัยนาท
ครับ ครับ ก็อย่างที่ผมเรียนตอนต้นรายการนะครับว่า เอ่อ อืม เฉพาะนาข้าวนะครับ ชัยนาทเนี่ยมีประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านไร่
นั่นน่ะสิคะ
นะครับ แล้วก็ เอ่อ พื้นที่ของเราเนี่ยอยู่ในเขตชลประทานประมาณสัก หกสิบ เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของทั้งจังหวัดนะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรก็สามารถจะ
เป็นรายได้หลักเลยใช่ไหมคะ
ทำนาโดยเฉพาะนาข้าวเนี่ยทำได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
เว้นแต่ช่วง เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของแมลงศัตรูพืชโดยเฉพาะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ค่ะ อื
นะครับแต่ว่าตอนนี้
ม
เรื่องเรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับยังไปได้อีกไกลในเชิงของ
ค่ะ
ปริมาณความต้องการเนี่ยยังมีมาก นะเราผลิตได้ไม่พอ
ไม่พอ
ลำพัง ในจังหวัดชัยนาทเนี่ยไม่พอแน่นอน
นั่นน่ะสิคะ
นะครับ
แล้วช่วงน้ำท่วมล่ะคะ ยิ่งไม่พอใหญ่เลยทีนี้
ช่วงน้ำท่วมก็เรียนนะครับว่าเป็นความโชคดี
ค่ะ
นะครับปีที่แล้วเนี่ย
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมสองตำบล
ไม่ท่วม
ตำบลสองตำบลคือนางลือกับท่าชัยไม่ท่วม
ตำบลเรือตำบลท่าชัยไม่ท่วม
เหลือรอด
โอ้โฮโชคดีมากเลยอะค่ะ
รอดสอง
ครับ
หลายคนอาจจะมองว่า
นี่คือ
อุ๊ย แต่ชัยนาทน้ำท่วมหมดแล้ว
เรา
พันธุ์ข้าวดีๆหายไปหมดแล้ว <chuckles> ค่ะ
เราก็เป็นห่วงกันตรงนี้นะครับโซนคือตำบลนางลือกับตำบลท่าชัยเนี่ยอยู่ถ้าท่านผู้ชมรายการจะนึกไม่ออกนะครับ สองตำบลนี้อยู่ในเขตอำเภอเมือง
อยู่ในอำเภอ อำเภอเมือง
ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัด ศาลากลาง
มีแม่น้ำคั่นกลางไม่ใช่เหรอคะ
แม่น้ำเจ้าพระยาขั้นกลาง
ใช่ค่ะ
พอข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นตำบล
ถูกต้อง
อะไรนะคะ
ท่าชัยตำบล
ตำบล
ท่าชัยกับตำบล
ท่าชัย
ท่าชัย
นางลือ
ครับ
ตำบลท่าชัยนี่เขาอยู่ริมแม่น้ำเลย
อยู่ต้น
อ๋
นะฮะ
อยู่ริมแม่น้ำ
อ อยู่ใกล้ๆเอง
ถัดไปก็เป็นตำบลนางลือ
นั่งเลย
โอ้ อยู่หน้าศาลากลางนี่เองเนาะ
ครับ
ครับ
ติดแม่น้ำด้วยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ
ครับครับน้ำไม่ท่วม
อืม
น้ำไปท่วมทางฝั่งตะวันออก
<chuckles>
คือฝั่งศาลากลางน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ กับการจัดงานในครั้งนี้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดใช่ไหมคะ ที่ว่าเป็นแม่งาน
ค่ะ ค่ะ
ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ
ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับได้
ค่ะ
ได้เหมือนกับว่า ประกาศนียบัตรนะครับเครื่องการันตีถึงถึง
ค่ะ
อะไรคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่นะครับที่ที่เราได้รับรางวัล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะจากเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เป็นเป็นเป็นผลพลอยได้ประมาณนั้นนะครับทำให้ได้
อุ๊ยได้รางวัล ที่เห็นว่ามีอีกหนึ่งรางวัลที่ได้ล่าสุด
เราได้รับ ครับ
คือรางวัลอะไรนะคะ
จากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับ
ค่ะ
หลายรางวัล
กระทรวง
เดี๋ยวช่วย ช่วยโชว์หน่อยแหมมีของดีต้องอวดนะคะ
นะครับ ครับ กระทรวงนะครับจาก กรมตรวจบัญชีสหกรณ์
ค่ะ
กระทรวงเกษตร
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
ค่ะ
ที่รับรางวัลมาเมื่อประมาณนี้เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ของสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่หนึ่ง
ครับ
จากการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นด้านบริหารจัดการโดยใช้ข้อมูลทางบัญชีประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่แหละนะคะ อืม เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจอีกหนึ่งรางวัล
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้มีภาค ไม่ได้มีเท่านี้นะคะ
ครับ
ทางจังหวัดก็เรียกว่าได้ส่งเสริมเต็มที่ทุกๆด้านเลยใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ครับครับเราก็สนับสนุนงบประมาณงบพัฒนาจังหวัดไปทุกปีนะครับ
อื ม
อย่างเช่นปีปีปีที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทางกลุ่มผู้ผลิต นางลือท่าชัยเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่มีที่เขาจำกัด ขยายโรงงานประมาณนั้นขยายพื้นที่เก็บสต็อกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่คัดกรองเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ ก็จังหวัดก็สนับสนุนงบประมาณไปอีกจำนวนหนึ่งนะครับถนนหนทางที่จะเข้าสู่พื้นที่ ที่เป็นที่ตั้งของกลุ่มเนี่ยเราก็ได้สนับสนุนงบประมาณทำถนนให้ดีตอนนี้ก็กำลัง กำลังมองหางบประมาณ
ค่ะ
ทำถนน ตั้งแต่สายสามหนึ่งแปดสามคือจากตัว อำเภอเมืองไปอำเภอวัดสิงห์เนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ตรงตรงที่ตั้งของกลุ่มเนี่ยเขาอยู่ระหว่างกลาง
ค่ะ
นะคือต้อง ถ้ามาจากศาลากลางต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วก็เลี้ยวขวา
อืม
นะ เลี้ยวขวาเข้าไปอีกประมาณสัก ไม่ถึงห้ากิโล
สามสาม
ค่ะ
นะครับก็จะถึง
สามกิโลได้
ถึงกลุ่มถึงชุมชนใหญ่
อืม
ที่เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
หรือไม่ก็ถ้าหากว่า เอ๊ะ จะไป จะไปแล้วเนี่ย วันนั้นจำไม่ได้ว่าท่านผู้ว่าอธิบายว่าอย่างไร
ครับ
ก็โทรศัพท์ไปสอบถามน้องม่วยดีกว่า
ครับ ถาม
นะคะ
ได้
ถามท่านประธานชมรม
กับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด เห็นว่าน้องม่วยเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี แจกคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
มีค่ะวัน
สิบสายแรกดีกว่า <laughs> ค่ะตอนนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ
<laughs>
ที่ดูรายการอยู่ค่ะ อยากจะดูว่าเอ๊ะ เมล็ดข้าวพันธุ์ดีเนี่ยเป็นยังไง เมล็ดข้าวพันธุ์ดีจากชัยนาทของแท้เป็นยังไง อย่าลืมนะคะ โทรศัพท์กันเข้ามาค่ะที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด นะคะ สิบ สายแรกก็จะได้รับเมล็ดข้าวพันธุ์ดีอาจจะมากน้อยแค่ไหนนี่คืออันนี้ต้องแล้วแต่น้องม่วย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็แล้วแต่ทางด้านของของคุณพี่สำรวมด้วยในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ
สิบ สายแรกเท่านั้นค่ะ วันนี้ค่ะ เวลาไล่หลังมาทุกทุกทีแล้วนะคะ ขอหนึ่งนาทีค่ะ ท่านผู้ว่าคะ
ครับ
มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
ก็ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับที่ <coughs> สนใจที่จะไปเที่ยวชมงานวันที่ สิบสาม สิบสี่ มิถุนายนนะครับ เอ่อเราจะมีป้ายบอกประชาสัมพันธ์นะครับตั้งแต่
ค่ะ
สายเอเชียนะครับแล้วก็ถ้าถ้าไปจากทางสุพรรณก็คือสามสี่ศูนย์นะครับ
เอเชียสามสี่ศูนย์
สุพรรณชัยนาท
ค่ะ
นะครับถ้าไปจากทางฝั่งฝั่งนี้ก็ก็สะดวกนะครับไปถึง สะพาน ข้ามแม่น้ำ
ค่ะ
สะพานเรียกว่าสะพานใหม่สี่แยกไฟเขียวไฟแดงนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับอีกประมาณสัก
อืม อืม
สิบนาทีก็ถึง นะครับที่ตั้งของงานนะครับ
ค่ะ อืม
ตำบลนางลือท่าชัยนะครับถ้าสงสัยรายละเอียดประการใดก็
ค่ะ โทรศัพท์ <laughs> ค่ะ
โทรศัพท์คุยกับท่านประธานทั้งสอง
ย้ำอีกครั้งศูนย์แปดสี่ แปดหนึ่งหนึ่ง สองห้าหกเจ็ด นะคะ อ่ะ อีกสักนิดนึงค่ะ น้องม่วยมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
ก็มีว่า ณ งาน ณ วันนั้นก็คือจะมีการนาทีทองแจกข้าวฟรีเหมือนกัน
โอ้ นาทีทองนาทีไหนคะจะได้ไปให้ถูกเวลา
<laughs> ไม่ได้ต้องไป เราต้องไปดู เราจะไม่บอกเวลาต้องไปดูว่าไปฟังไปตอบคำถามของเราเราจะมีการช่วงประชาสัมพันธ์ตลอดค่ะ
เออค่ะ ค่ะ อื
แล้วก็จะมีการแสดงให้ดูด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะให้
ม อืม ค่ะ
ให้ ให้ไปดูกัน
ค่ะ
ว่าแต่ละ แต่ละร้านค้าเขามีการแสดงยังไงแล้วก็มีข้าวให้ท่านชิมแต่ละอย่างแล้วให้ปักธง
อืม โอ้โห
ว่าข้าวแต่ละชนิดกินแล้วเป็นแบบไหน รสชาติเป็นแบบไหน
ให้คะแนน
อืมมีกลับ
ให้คะแนน
มีกลับด้วยไหมคะท่านผู้ว่า
มีค่ะ มีค่ะ
มีกลับด้วย อื้อหือ
มีค่ะ
ไม่ได้ให้กินข้าวเปล่าๆ
อย่าลืมนะคะ <laughs> ค่ะ พี่สำรวมนะคะ
<laughs>
มีอะไรจะฝากบ้าง
ครับ ก็ตรงนี้อยากให้ท่านผู้ชมนะครับอย่างที่ท่านผู้ว่าได้บอกไปไว้นะครับว่า เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับอย่างที่กลุ่มได้รับรางวัลนั้นทั้งหมดก็มีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะครับที่ทางส่วนราชการและส่วนรัฐบาลนั้นที่ให้มาอันแรกเลยนะครับก็เป็น รางวัลที่ผู้จัดทำแปลงนะครับตรงนี้นะครับได้รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
ทั้งประเทศไทยนะครับและรางวัลที่สองการบริหารจัดการกลุ่มนะครับ
อ๋อ นี่คืออ่า เป็นโลโก้เมล็ดพันธุ์ข้าวนี่นะคะ
ครับรางวัลที่หนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็รางวัลที่สามนั้นทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับได้ได้รับรางวัลมาสิบจังหวัดแต่
อืม
ในกลุ่มตำบลนางลือท่าชัยนั้นได้เป็นที่หนึ่งนะครับสิบเมืองต้นแบบนะครับและสุดท้ายที่ทางได้รับรางวัลมา
โอ้โฮ ค่ะ
จาก กรมสหกรณ์ตรวจบัญชีนะครับ ก็เป็นทั้งหมดก็มีสี่รายการนั่น
อืม
ก็มองเห็น แล้วว่านะครับในตำบลท่าชัยนะครับในด้านการคุณภาพเมล็ดพันธุ์นั้นนะครับก็อย่างที่เป็นประจักษ์แล้ว
ค่ะ
ก็คว้ารางวัลมา หลายอย่างด้วยกันนะครับ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะ นี่แหละรางวัลนี้การันตีได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ข้าวเมล็ดพันธุ์ดีจากชัยนาทนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ค่ะ การจัดงาน เอ่อ เมล็ดข้าวพันธุ์ดีที่หนึ่งของเมืองไทยไม่เพียงเท่านั้น เมื่อสักครู่นี้นะคะ ท่านพาณิชย์จังหวัดชัยนาทก็กระซิบมานะคะ ไม่ใช่แค่นี้ค่ะ วันที่ สิบสามถึงสิบห้า ด้วย ก็จะมีงานมหกรรมธงฟ้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ มีของดีเยอะแยะมากมาย รอคุณอยู่นะคะ วันนี้ต้องกราบขอบคุณทั้ง สาม ท่านเลยนะคะ ตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะ น้องม่วยนะคะ แล้วก็คุณสำรวมด้วยที่ร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีดีครับดีครับ
ค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับรายการหน้าต่างตะวันตกนะคะ ดิฉันกัลยาพร้อมทั้งทีมงานสททกาญจนบุรีทุกๆคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Envato. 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 Envato.